ค่ะสำหรับผู้ประกาศรางวัลนี้นะคะ ต้องบอกว่าเขาให้เกียรติเรามากๆนะคะ ที่สละเวลามาร่วมงานนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่สำคัญค่ะ ที่กำลังชี้ชะตาอนาคตของพวกเขา และความหวังของคนไทยทั้งประเทศ ขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับสองฮีโร่นักเตะทีมชาติไทยค่ะมิดฟิลด์ตัวรุกเมสซี่เจ และแบ็คขวาสุดหล่อต้นนฤบดินทร์ค่ะ
ฮีโร่ทีมชาติไทยครับ เชียร์กันทั้งประเทศสองคนนี้นะครับ โอ้โห
ใช่แล้วค่ะเซอร์ไพรส์มากๆ ตกใจด้วยเนี่ย
เป็นไงล่ะ ขนาดผู้ประกาศรางวัลของเรานี่ยังมีเซอร์ไพรส์กันขนาดนี้ เดี๋ยวนะคุณจ๋าคุณจ๋าเหมือนจะเดินตามเมสซี่เจยังไงไม่รู้
อ๋อเมื่อเมื่อกี้ขาไปเหรอคะ
ใช่ขาคุณไปแล้ว
ตายแล้วไม่รู้ตัว ต้องเก็บอาการนิดนึงนะคะ
เอาละครับให้เกียรตินะครับสองฮีโร่ของเราตอนนี้ยืนอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเมสซี่เจชนาธิปสงกสินนะครับนักเตะทีมชาติสังกัดสโมสร บี ซี เทโรศาสนา
สวัสดีครับ
และต้นนฤบดินทร์วีระวัฒโนดมนักเตะทีมชาติไทยสังกัดสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับโอ้โห
ตายละเสียงกรี๊ดดังมากๆนะคะ นี่ถ้าเกิดว่าจ๋าไม่กลัวเสียจริตจะขอกรี๊ดดังๆสักทีหนึ่งนะคะ
อ๋อเหรอฮะโอ้โห
แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ฝากไปทางโค้ชสุดเท่นะคะ พี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองค่ะ เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่อนุญาตให้กับพวกเขาเนี่ยมาเป็นเซอร์ไพรส์ของพวกเราในวันนี้ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆสองท่านนี้เข้าแคมป์เก็บตัวนะครับเพื่อที่จะไปทำหน้าที่นะครับแข่งขันนะครับปกติต้องบอกว่าห้ามออกมาถูกไหมฮะแต่อันนี้ มีรถตำรวจคุมมาไม่ให้ไปไหนใช่ไหมฮะ
ไม่ขนาดนั้นค่ะ
เดี๋ยวถึงปุ๊บคุณขึ้นรถกลับเลยนะใช่ไหมฮะเสร็จปุ๊บกลับเลยนะโอเคนะพี่ซิโก้กำชับมานะบอกห้ามไปไหน ครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงชายแห่งปี มีดังนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณตื่นเต้นใช่ไหมคุณตื่นเต้น
ตื่นเต้นไหมคะ
คุณตื่นเต้นต้นต้นหายใจลึกๆ
ผมผมอยากกลับไปลงสนามเร็วมากเลยตอนนี้
เอาถ้าต้นตื่นเต้นอย่างนี้เสียงกรี๊ดดังๆให้กำลังใจต้นหน่อยครับ ให้ต้นเขาพักหายใจนิดนึงผมประชาสัมพันธ์นิดนึงจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะต้องไปเรียกว่าไปฟาดแข้งในศึกซีเกมด้วยครั้งที่ยี่สิบแปดที่สิงคโปร์
เออ ใช่นะคะ
ใช่ไหมฮะ
แล้วเดี๋ยวมีวันที่ ยี่สิบเก้า ต่ออีก ใช่ไหมคะ ไปไหนเอ่ย
ไปแข่งที่สิงคโปร์ครับ เจอทีมชาติลาวครับ
โอ้โห
การที่เราชวนเขาคุยนี่ทำให้เขาเขินน้อยลงหรือเกรงมากขึ้นคะ
ผมไม่รู้ปกติเราเคยเห็นเมสซี่เจพูดเก่งนะเวลาเจอสาวๆนี่พูดคล่องเลย
ครับก็ ครับก็สาเหตุที่พี่พี่โก้ให้มาครับ ก็อยากอ้อนวอนแฟนบอลครับ ให้เชียร์พวกผมด้วยครับ
พี่เอคะ
ฮะ
ขออนุญาตค่ะ
ครับ
ไปไปเชียร์ก่อน
อ๋อคุณจะไปให้กำลังใจเขาเลยเหรอ
ก็เขาขอให้ไปเชียร์
คุณมาทำหน้าที่ก่อน
อ๋อไม่ใช่วันนี้
คุณ คุณคุณเรียกว่าไปที่สนามนะฮะถ้าว่างไปบินไปสิงคโปร์ก็ได้นะหรือเปิดโทรทัศน์นะครับเชียร์นักเตะทีมชาติไทยของเราทั้งสองท่านนี้ได้เลย
อ๋ออ๋ออ๋อ ค่ะ แหมคิดว่าวันนี้มาอ้อนขนาดนี้นะคะแฟนๆต้องไปเชียร์แน่นอนเลย
เอาละครับพร้อมหรือยังฮะทั้งสองท่าน ไม่มีสัญญาณบอกเลยว่าพร้อมแม้แต่นิดเดียว พร้อมไม่พร้อมตอนนี้เชิญประกาศได้เลยครับ
ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงชายมีดังนี้ครับ
อเล็กซานเดอร์ ไซมอน เรนเดล
เขามีคนสมัครยาว
ริวโอนิซึกะ
ณเดชน์ คุกิมิยะ
หยุดกระทำเรื่องชั่ว
ผมมาเพื่อให้คำแนะนำในการสลายตัวคุณของรัฐสำนักราย
สุกลวัฒน์ คณารศ
เพราะคุณขี้ขลาด
เอาแก้มไม้ขจูบซะดีๆ พี่รักเจ้า
ชัยพล จูเลียนจูพาร์ค
แล้วไม่คิดว่าฉันอายบ้างเหรอ
วรวุฒิ นิยมทรัพย์
กูไม่แคร์
เชิญเลยครับ
ครับ ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
ไม่เรียกนิดหน่อยนะฮะอย่างนี้เรียกมากเลยฮะ แล้วเมื่อกี้เสียงเสียงดูกดดันคุณมากเสียงเป็นเสียงแมนๆแล้วอ้อออกมาเนี่ยโอ้โหน่ากลัวมากเลยทีเดียวอ่ะเชิญเลยครับ
ครับ รางวัล นักแสดงชายแห่งปี ได้แก่ พี่อเล็กซานเดอร์ไซมอนเรนเดลครับ